สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษา วันนี้อาจารย์จะมาบรรยายในหัวข้อหลักกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานนั้นเป็นกฎหมายที่กำหนดสิทธิหน้าที่นะครับ ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เป็นการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำ การใช้แรงงาน การจัดสวัสดิการที่จำเป็นในการทำงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งมีการแก้ไขปรับปรุงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยกัน เจ็ด ฉบับด้วยกัน แต่ละฉบับนั้นนะครับ มีการแก้ไขปรับปรุงอะไรบ้าง หนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นกฎหมายที่บัญญัติขึ้นเพื่อคุ้มครองแรงงาน เพื่อให้การใช้แรงงานนั้นเป็นไปอย่างเป็นธรรม ฉบับที่สองครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานแก้ไขฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กฎหมายฉบับนี้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เพื่อห้ามไม่ให้นายจ้างเรียกรับหลักประกันการทำงาน หรือความเสียหายจากการทำงาน ฉบับที่สาม มีการแก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แก้ไขในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการค่าจ้าง เพื่อเพิ่มอำนาจในการกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ และอำนาจในการแต่งตั้งที่ปรึกษาคณะกรรมการค่าจ้าง ฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แก้ไขในเรื่องของการตรากฎหมายว่าด้วยความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ส่วนฉบับที่ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการแก้ไขเพิ่มเติมในเรื่องของการป้องกันยับยั้งขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน โดยเฉพาะอัตราโทษในการกระทำความผิดเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็ก ส่วนฉบับที่หก แก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มเติมในบทบัญญัติเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับค่าจ้างบางกลุ่มหรือบางประเภท เช่น นักเรียนนักศึกษา คนพิการ ผู้สูงอายุ ฉบับที่เจ็ดครับ ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับ แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้าง ที่ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อน กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นปีหนึ่งไม่น้อยกว่า สาม วันทำงานนั่นเอง หัวข้อต่อมาครับเป็นเรื่องสัญญาจ้างแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งกำหนดตัวนายจ้างและลูกจ้างนะครับไว้ดังนี้ ในส่วนของตัวนายจ้างนะครับกฎหมายกำหนดว่าหมายถึงผู้ซึ่งตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงานโดยจ่ายค่าจ้างให้และหมายความรวมถึง บุคคลที่ได้รับมอบอำนาจนะครับจาก นายจ้างหรือเป็นตัวแทนของนายจ้างด้วย สอง ผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคลก็อยู่ในสถานะของการเป็นนายจ้างเช่นกัน ในส่วนของการเป็นลูกจ้างนั้นกฎหมายกำหนดความหมายไว้ว่า ลูกจ้างหมายความว่าผู้ซึ่งตกลงทำงานให้กับนายจ้างโดยได้รับค่าจ้าง แต่ลูกจ้างนั้นหมายถึงเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นมิใช่นิติบุคคลที่จะเข้ามาทำความตกลงในการทำงานให้กับนายจ้างได้ และได้รับค่าจ้างจากนายจ้างโดยไม่คำนึงว่าผู้นั้นจะทำหน้าที่ตำแหน่งใด หรือเรียกชื่อตำแหน่งนั้นว่าอย่างไร การตกลงนั้นจะตกลงกันโดยตรงนะครับกับนายจ้างหรือตกลงโดยปริยายก็ได้นี่คือความหมายของคำว่าลูกจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเอง ในส่วนของขอบเขต ที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับไม่บังคับนะครับถึงนะครับ ลูกจ้างในหน่วยงานดังต่อไปนี้นะครับซึ่งหน่วยงานแรกที่พรบคุ้มครองแรงงานไม่บังคับถึงก็คือ ราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนะครับเนื่องจากมีกฎหมายเฉพาะที่ดูแลราชการส่วนนั้นอยู่ กลุ่มที่สองครับรัฐวิสาหกิจ ซึ่งรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายแรงงานนั้นก็คือมีกฎหมายเฉพาะก็คือกฎหมายว่าด้วยรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สาม นายจ้างในกิจการโรงเรียนเอกชนเพราะกฎหมายโรงเรียนเอกชนนั้นนะครับบังคับกับลูกจ้างเฉพาะของ เอ่อโรงเรียนเอกชนอยู่นั่นเอง งานที่สี่ครับ นายจ้างที่เกี่ยวกับงานแม่บ้านอันไม่ใช่มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วยนะครับเรียกว่าผู้ช่วย แม่บ้าน ห้า นายจ้างเกี่ยวกับงานเกษตรกรรมนะครับซึ่งงานเกษตรนี้เป็นงานที่อาศัยสภาพดินฟ้าอากาศนะครับไม่มีความแน่นอนดังนั้นลูกจ้างในอาชีพเกษตรกรรมจึงไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนั่นเอง อาชีพสุดท้ายครับที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานก็คืออาชีพนายจ้างที่ รับงานไปทำที่บ้านก็คืองานฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับที่รับงานจากบริษัทไปทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็ส่งงานให้กับบริษัทนะครับลักษณะแบบนี้อาจจะไม่อยู่ในข่ายของการได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนั่นเองบางทีงานฟรีแลนซ์อาจจะมีนายจ้างหรือคนจ้างงานหลายคนนะครับรับงานไม่มีนายจ้างเฉพาะเจาะจงนะครับงานอาชีพนี้จึงไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนั่นเอง ในเรื่องของข้อห้ามนะครับและข้อปฏิบัติของนายจ้างที่มีต่อลูกจ้างนะครับตามกฎหมายกำหนดว่าข้อหนึ่งห้ามมิให้นายจ้างเรียกรับหลักประกันนะครับหรือหลักประกันความเสียหายในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สินหรือการค้ำประกันด้วยตัวบุคคลซึ่ง ข้อนี้นะครับเป็นไปตามกฎหมายที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งโดยหลักแล้วนะครับถ้าเป็นงานทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดูแลทรัพย์สินของนายจ้างกฎหมายก็จะห้าม นายจ้างเรียกรับหลักประกันแต่ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลทรัพย์สินของ นายจ้างหรือ เช่นพนักงาน แคชเชียร์นะครับหรือพนักงานร้านทองอาชีพเหล่านี้ก็มีความเสี่ยงที่จะต้องดูแลทรัพย์สินของนายจ้างเพื่อเป็นหลักประกันนายจ้างอาจจะเรียกรับหลักประกันไว้นะครับแต่กฎหมายก็กำหนดว่าหากลูกจ้างนะครับลาออกจากงานนะครับ นายจ้างต้องคืนหลักประกันนั้นให้กับลูกจ้างนะครับพร้อมดอกเบี้ยด้วยนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับ กรณีที่มีการเปลี่ยนตัวนายจ้างนะครับหากมีผลให้ลูกจ้างนั้นไปเป็นลูกจ้างของนายจ้างคนใหม่จะต้องได้รับความยินยอม จากลูกจ้างนั้นด้วย ประการที่สาม ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างให้ถูกต้องตามสิทธิหน้าที่ที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เว้นแต่พระราชบัญญัตินี้จะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ข้อสี่ครับสัญญาจ้างแรงงานข้อบังคับเกี่ยวกับสภาพการจ้างระเบียบคำสั่งของนายจ้างทำให้นายจ้างได้เปรียบลูกจ้างเกินควร ศาลมีอำนาจสั่งให้สัญญาข้อบังคับระเบียบคำสั่งนั้นมีผลใช้บังคับได้เท่าที่เป็นธรรมและพอสมควรแก่กรณี ประการที่ห้า ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างชายและหญิงอย่างเท่าเทียมกันเว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานนั้นไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้อันนี้ก็คือหลักกฎหมายที่กฎหมายให้ความคุ้มครองนะครับ กับลูกจ้าง และข้อห้ามอีกบางข้อนะครับก็คือในเรื่องของห้ามไม่ให้นายจ้างหรือลูกจ้างนั้นหัวหน้างานหรือผู้คุมงานหรือผู้ตรวจงานกระทำล่วงเกินทางเพศนะครับต่อลูกจ้างหรือคุกคามทางเพศ ตลอดจนทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับจนกระทั่งแสดงออกทางร่างกายนะครับวาจาภาษาลักษณะอื่นใดนั่นเองนะครับอันนี้คือหลักกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของตัวลูกจ้างนั่นเอง หัวข้อต่อมาครับเป็นเรื่องใน การใช้แรงงานทั่วไปซึ่งตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน แบ่งออกเป็นการทำงานปกติ กับการทำงานที่ เป็นงานอันตรายซึ่งกฎหมายจะกำหนดเวลาการทำงานไม่เท่ากัน งานแรกก่อนนะครับ การทำงานโดยปกติแล้วนะครับถ้าการทำงานโดยทั่วไปนะครับวันหนึ่งลูกจ้างจะทำงานไม่เกินวันละแปดชั่วโมง งานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือความปลอดภัยของลูกจ้างกฎหมายกำหนดว่า ให้มีเวลาทำงานวันหนึ่งไม่เกินวันละเจ็ดชั่วโมง นะครับสัปดาห์หนึ่งไม่เกินสี่สิบสองชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่ลูกจ้างตกลงกันนะครับให้ นำเวลาทำงานที่เหลือไปรวมกับเวลาทำงานปกติอื่นเกินวันละแปดชั่วโมงให้นายจ้างจ่ายค่าตอบแทนไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าครึ่งตามอัตราค่าจ้าง ต่อชั่วโมงในวันทำงานตามจำนวนชั่วโมงที่ทำเกิน ข้อนี้ก็คือการกำหนดในเรื่องของค่า โอ ที นั่นเองนะครับ ในกรณีที่นายจ้างไม่อาจประกาศกำหนดวันเริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงานในแต่ละวันได้เนื่องจากลักษณะหรือสภาพของงาน ที่ทำนั้นนะครับนายจ้างหรือลูกจ้างอาจจะตกลงกันกำหนดชั่วโมงทำงานในแต่ละวันไม่เกินวันละแปดชั่วโมงก็ได้นะครับในกรณีที่งานที่ต้อง ทำในป่าหรืองานที่ต้องทำในทะเลนะครับบางที งานประมงเหล่านี้นะครับ ลูกจ้างอาจจะไม่ได้กำหนดเวลาการทำงานที่แน่นอนนะครับ ลูกจ้างกับนายจ้างอาจจะตกลงนับเป็นชั่วโมงทำงานได้นะครับแต่ไม่เกินวันละแปดชั่วโมงนั่นเอง ส่วนต่อมาครับในเรื่องของเวลาพักระหว่างทำงานซึ่งตามกฎหมายกำหนดไว้ว่าในวันที่มีการทำงานให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างมีเวลาพักระหว่างทำงานวันหนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงหลังจากลูกจ้างนั้นทำงานมาแล้วไม่เกินห้าชั่วโมง และ นายจ้างกับลูกจ้างนั้นนะครับอาจตกลงกันล่วงหน้านะครับให้มีเวลาพักน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้แต่รวมกันหนึ่งวันนั้นต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงนั่นเองอันนี้คือเวลาพักนะครับ หัวข้อต่อมาครับในเรื่องของการทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาหรือที่เราเรียกว่าการทำ โอ ที นะครับการทำงานล่วงเวลาหมายความว่าการทำงานนอกหรือเกินเวลาทำงานปกติ หรือเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวันนะครับที่นายจ้างกับลูกจ้างตกลงกันทำงาน หลักกฎหมายในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานนะครับกำหนดห้ามไม่ให้นายจ้าง ให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นข่าวๆไป ในกรณีที่มีการทำงานล่วงเวลานะครับ ต่อจากเวลาทำงานปกติไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างมีเวลาพักไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นาทีก่อนที่จะมีการเริ่มทำงาน นั่นก็แปลว่าหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ เวลาสมมุติว่าทำงาน แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น หากนายจ้างตกลงกับลูกจ้างแล้วว่าจะให้ทำ โอ ที ต่อนะครับ ไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง เช่นให้ทำ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะครับ นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างมีเวลาพัก ก่อนเริ่มทำ โอ ที อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีนะครับ ต่อมาครับ การทำงานในวันหยุดนะครับ กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับกำหนดไว้ว่าห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุด ได้แก่วันหยุดประจำสัปดาห์ เช่น วันอาทิตย์ วันหยุดตามประเพณีนะครับ เช่น วันสงกรานต์นะครับ หรือวันหยุดพักผ่อนประจำปี ที่ตนมีสิทธิ์ได้พักผ่อนนะครับ แต่กฎหมายก็กำหนดข้อยกเว้นไว้อยู่ว่านะครับ ถ้าให้ทำงานในวันหยุดได้ โดยต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อน ในการทำงานต่อไปนี้นะครับ ได้เท่าที่จำเป็น งานต่อไปนี้เท่าที่จำเป็น เช่น งานอะไรครับ งานที่ต้องทำติดต่อกันนะครับ งานที่ต้องเอ่อ งานฉุกเฉินนะครับ งานเป็นงานผลิต งานจำหน่ายหรืองานบริการต่างๆ เช่น งานโรงแรม งานมหรสพนะครับ งานขนส่ง งานสโมสร งานพยาบาล งานเหล่านี้หากเป็นงานที่ทำติดต่อกันก็อยู่ในข่ายข้อยกเว้นนะครับ ในเรื่องของสามารถทำงานในวันหยุดได้ หากลูกจ้างทำงานในวันหยุดแล้วนะครับ นายจ้างก็อาจจะเลื่อน ให้ลูกจ้างไปหยุดวันอื่นก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่เลื่อนวันหยุดนะครับ ก็อาจจะจ่ายค่าจ้างในการทำงานในวันหยุดนั้นก็ได้นั่นเอง หัวข้อต่อมาครับ ในเรื่องของสวัสดิการแรงงานนะครับ ในเรื่องของสวัสดิการก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าการจัดสวัสดิการให้ลูกจ้างนั้นถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของลูกจ้างเช่นกัน สวัสดิการนั้นนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงการมุ่งให้เกิดการกินดีอยู่ดีของบุคคลหรือสังคม สวัสดิการแรงงานจึงหมายถึงการมุ่งให้เกิดการกินดีอยู่ดีในหมู่แรงงาน โดยนายจ้างเป็นผู้จัดให้ตามกรอบจริยธรรมหรือตามกฎหมาย เช่น จัดการในเรื่องของน้ำดื่ม อาหารกลางวันนะครับ หรือเงินสงเคราะห์บุตรของพนักงาน ซึ่งตามกฎหมายแล้วนะครับ การจัดสวัสดิการนะครับ มีอยู่สองระดับด้วยกัน ก็คือระดับชาตินะครับ แล้วก็ระดับสถานประกอบการนะครับ สองระดับ